มือด้านหลังแบบสบายสบายนี่อีกท่าหนึ่ง แล้วก็อีกท่าหนึ่งกอดอก กอดอกแบบสบายสบาย แล้วก็เลือกว่าท่าไหนมันดีที่สุดในสี่ท่านี้นะ เราเอาท่าที่ดีที่สุดสบายที่สุดนะ เนี่ยเลือกเอาท่าที่มันดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้นะ พอเราได้ท่าที่ดีที่สุดแล้วจากนั้นก็ทิ้งน้ำหนักลงไปที่ขาข้างซ้าย สังเกตตัวเคลื่อนนะ ทิ้งน้ำหนักลงไปที่เท้าข้างขวา สังเกตตัวเคลื่อนนะ ปัญหาก็คือเกร็งนะ ต้องไม่มีการเกร็งเลยแม้แต่นิดเดียว ทิ้งน้ำหนักไปทางซ้าย สังเกตตัวเคลื่อน ทิ้งน้ำหนักไปทางขวาสังเกตตัวเคลื่อน ไปทางซ้ายอีก เห็นตัวเคลื่อนไหมนะ ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาทิ้งน้ำหนักลงไปบนเท้าขวา สังเกตดูน้ำหนักหนักเพิ่มขึ้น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  ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายทิ้งน้ำหนักลงไปบนเท้าซ้าย ดูน้ำหนักหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ใส่ใจที่บริเวณเท้าข้างขวาทิ้งน้ำหนักลงไปบนเท้าขวา ดูน้ำหนักหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปล่อยเท้าซ้ายสบายสบายนะ หนักขวาปล่อยซ้ายนะ น้ำหนักอยู่บนเท้าขวาปล่อยเท้าซ้าย สังเกตที่เท้าซ้าย พยายามก้าวเท้าเล่นเล่นก้าวสบายสบาย ก้าวเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆลงน้ำหนัก แล้วก็ปล่อยเท้าหลังสบายๆใส่ใจเท้าขวาเหวี่ยงเท้าสบายๆใส่ใจฝ่าเท้าเคลื่อนตัวสบายๆใส่ใจเท้าหลังก้าวเท้าสบายๆ ใส่ใจฝ่าเท้าเคลื่อนตัวสบายสบาย สังเกตเท้าหลังก้าวเท้าเล่นเล่น ใส่ใจฝ่าเท้าเคลื่อนตัวสบายสบาย จะก้าวเท้าข้างหนึ่งข้างใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนตัวเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน นี่คือวิธีการนะ จากนี้ไปก็ย้ายแยกกันไปนะย้ายแยกกันไป ผู้ชายก็ไปด้านหลังองค์พระนะ หรือบน ลานหินอ่อนสีดำนะ ผู้ชาย ผู้หญิงก็ย้ายแยกไปอย่าไปหามุม ใดมุมหนึ่ง ที่ สัปปายะสำหรับเรา แล้วก็ปรารภความเพียรกระทำความเพียรนะ สังเกต การก้าวสังเกตการเคลื่อนนะ ไปหาที่เดินนะพอได้ที่เดินแล้วก็ยืนนิ่งๆนะ ยืนนิ่งๆยืนสบายๆทิ้งน้ำหนักไปทางซ้ายดูการเคลื่อน ทิ้งน้ำหนักไปทางขวาดูการเคลื่อน ทิ้งน้ำหนักไปทางซ้ายดูการเคลื่อน ทิ้งน้ำหนักไปทางขวา ดูกายเคลื่อนดูเท้าหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทิ้งน้ำหนักไปทางซ้ายดูกายเคลื่อนดูเท้าหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย จากนั้นใส่ใจ เท้าข้างที่เบาและก้าวสบายสบาย ก้าวสบายสบายเคลื่อนสบายสบาย ใส่ใจแล้วก้าวใส่ใจที่ฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าเคลื่อนตัวสบายสบาย จะก้าวเท้าเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกตแล้วจึงก้าวเท้า สังเกตแล้วจึงเคลื่อนกาย ปรับการก้าวเท้า ก้าวให้สบายสบาย ปรับการเคลื่อนกายเคลื่อนให้รู้สึกสบายสบาย ใส่ใจ เอาใจใส่ มันระลึกมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา มันสังเกตอยู่ตลอดเวลา ตามดูตามรู้ตามใส่ใจ ใส่ใจแล้วก้าวทำให้เรารู้ทันในการก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน ทำให้เราเห็นกายเคลื่อนเห็นเท้าหนัก เห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักเคลื่อนหนัก จนกระทั่งเท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าวเท้าใหม่ ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัวสบายๆก้าวเท้าก้าวสบายๆเคลื่อนกายเคลื่อนให้รู้สึกสบายๆใส่ใจก่อนก้าว ใส่ใจที่ฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนกาย จะก้าวเท้าเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกตแล้วก้าว สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัว ปรับร่างกายให้ผ่อนคลาย จับมือหลวมๆสบายๆทำคอตรงๆไม่เดินก้มหน้านะ ก้าวเล่นๆก้าวสบายๆเคลื่อนเล่นๆเคลื่อนสบายๆใส่ใจแล้วก้าว ใส่ใจที่ฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัว จะก้าวเท้าข้างหนึ่งข้างใดใส่ใจก่อน สังเกตก่อน จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจก่อนสังเกตก่อน สังเกต แล้วจึงก้าวเท้า ก้าวเท้าเสร็จสังเกตอีก สังเกตแล้วจึงเคลื่อนกาย ก้าวเล่นเล่น ก้าวสบายสบาย เคลื่อนเล่นเล่นเคลื่อนสบายสบาย ใส่ใจให้ชัดเจน สังเกตให้ชัดเจน ตามดูตามรู้ให้ชัดเจน มันระลึกมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา มันใส่ใจอยู่ตลอดเวลา มันสังเกตอยู่ตลอดเวลา ใส่ใจแล้วก้าวเท้ากระทบพื้นใส่ใจฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อน เท้าหน้าตึงสังเกตเท้าหลังก้าว ก้าวเท้าเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วจึงค่อยๆเคลื่อนตัว จะก้าวเท้าเวลาใดให้สังเกต จะเคลื่อนกายเวลาใดใส่ใจสังเกต ตามดูตามรู้ตามใส่ใจมันระลึกมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา มันใส่ใจอยู่ตลอดเวลา ก้าวเล่นเล่นเคลื่อนเล่นเล่น ก้าวสบายสบาย เคลื่อนสบายสบาย ใส่ใจให้ชัดเจน สังเกตให้ชัดเจน ตามดูตามรู้ให้ชัดเจน มันระลึกมันรู้สึกอยู่ ตลอดเวลาใส่ใจอยู่ตลอดเวลา สังเกตอยู่ตลอดเวลาตามดูตามรู้อยู่ตลอดเวลา ใส่ใจไปเรื่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆตามดูตามรู้ไปเรื่อยๆปรารภความเพียรอยู่ตลอด ใส่ใจอยู่ตลอดไป